เอาไม่ต้องไปดูลูกไม่ต้องไปดู หลอก หลอกไม่ต้องไปดูนะ หนูนอนนะ นอนนะคะ นอนนะลูกนะ หนูนอนนะค่ะค่ะ แท็กซิมแท็กซิมก่อน โอเค มาหอมก่อน อืมหอมหน้าผากแล้วนอนได้แล้วนะคนดีของยายคนดีของยายนะคะคนเก่งนะคะ คนเก่งต้องนอนนะคะ อือ นอนแล้วนะน้องเพชรนอนนะคะพอน้องเพชรนอนยายก็จะไปหอมเหมือนกันนะคะยายหอมทั้งสองคนเลย ยายหอมสองคนเลยนะคะ น้องน้องพลอยต้องน้องน้องพลอยจะอยู่กับยายน้องเพชรจะอยู่กับยายบีให้ยายบีเอานอนนะคะ ดูนะมึงเจ้าเบิ้งเด้อไปที่นอนในเบิ้ง เอ เอเอ เอ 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 มือไกวเป แม่นี่จีเห เพลงกล่อม รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดัง ดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย ขวัญเอ้ยขวัญมาอย่าร้องไห้ งอแง ที่บ้านที่เรือนปกปักดูแล ลูกแม่เราให้สบาย แม่เพลงกล่อม ฝันดีนะคะ หลับแล้วนะคะหลับเลยลูกหลับเลยนะคะ เออโอเคโอเค อืม อืม หลับแล้วค่ะ หลับแล้วค่ะ อืม อืม ประมาณนี้ค่ะ เกี่ยวไปเกี่ยวมาอยู่นี่ บายหูย้ายนี่ บายหูย้ายต้องค่อยแล้ว โอ้ยนะ บายหู แล้วนี่เล่นหมักบายหูค่อย ในใบหูก็รับ รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ